สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ติด MSX ตัว New สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ลูกค้าดูครับ รีโมทกดตัวแรกนะครับ ตัวบนนี้คือล็อก เมื่อมีใครมาสัมผัสรถ มันจะดังก่อนหนึ่งครั้ง ถ้าสัมผัสต่อเนื่อง กดปลดล็อกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยู่ภายใน สิบห้า วินาทีมันก็จะดับไปเอง แต่ถ้ามีใครมาสัมผัสต่อเนื่อง มันก็จะดังต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆ สิบวิก็จะดับ สิบวิก็จะดับไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มที่สะ ปุ่มที่สี่เป็นรูปไฟฟ้ากดสองครั้งครับ อันนี้คือสตาร์ท กดดับเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนขับเองก็กดตัวปลดล็อกได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ขโมยไปก็กดตัวล็อกได้เลยครับ แล้วรถก็จะดับ สัญญาณการขโมยก็จะดัง กดล็อก อันนี้เป็นระบบเสียงเงียบนะครับ เมื่อเวลามีใครมาสัมผัสรถ มันจะมีแต่ไฟครับ มันจะไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้าน แต่อีกครั้งหนึ่งก็จะมีแต่ไฟครับ กรณีนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับ เมื่อมีใครมาแทงลูกกุญแจตรงนี้นะครับ จะใช้กุญแจของมันเองหรือว่ากุญแจผีก็ช่าง มันจะไม่สามารถสตาร์ทได้เลย เพราะว่าระบบกันขโมย พอเวลาเราเปิดระบบไว้แล้วมันจะควบคุมทั้งคันเลย จะไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่กระทั่งกุญแจรถของมันเองก็ไม่สามารถสตาร์ทได้ เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ระบบทำงานทันที ถอดกุญแจออก ระบบก็ยังทำงานอยู่ครับ ต้องปิดที่รีโมทอย่างเดียวนะครับ มันถึงจะกลับมาปกติ ถึงจะใช้กุญแจได้ปกตินะครับ กรณีกรณีหนึ่งก็คือเวลาการล็อกนะครับ ล็อกไว้หนึ่งครั้ง อ่า สมมติกรณีกรณีหนึ่งคือ เวลาลูกค้าไปจอดเซเว่นหรือว่าจอดที่ไหนที่รีบๆแล้วลืมล็อกนะครับ เกิดมีโจรมาแทงลูกกุญแจแล้วขโมยไปนะครับ เราเห็นในระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เราก็สามารถกดตัวดับได้เลยครับข้างบนนะครับ รถก็จะดับครับ สัญญาณก็จะดังทันที ก็ไม่สามารถสตาร์ทได้ครับ เพราะมันจะตัดระบบไฟของรถ ลูกค้าต้องปิดที่รีโมทอย่างเดียวนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ